มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับทำงานอยู่ที่เดียวกันอาจจะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่เราเองก็ควรหัดที่จะเรียนรู้การเอาตัวรอดแล้วก็อยู่ให้มันได้กับทุกคนเพราะว่าเราเองจะทำงานสะดวกสบายนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเดินมาบอกคุณแฟนว่ากลับบ้านก่อนได้เลยนะเพราะว่าเธอเองมีงานที่จะต้องเคลียร์ทางด้านคุณแฟนก็เลยได้พูดสวนขึ้นมานะครับว่าคุณเองจะไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้ใช่หรือเปล่านางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าใช่แล้วค่ะพอดีทางด้านผู้จัดการเขาอยากจะให้ฉันไปเรียนรู้งานฉันเองก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขัดใจเขาไม่ได้ทางด้านคุณแฟนก็เลยได้ถามนะครับว่าผู้จัดการคนที่ว่าถึงเนี่ยใช่คนที่ซกมกหรือเปล่าชอบทำตัวไม่น่ารักพนักงานทุกคนไม่ชอบเขามากๆเลยนะครับนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าใช่แล้วค่ะฉันเองก็ไม่อยากจะไปมากๆเพราะว่าคุณเองก็รู้เนี่ยว่าคนทั้งบริษัทก็ไม่ชอบเขาแต่ว่าเขาเองเนี่ยเป็นผู้จัดการฉันเองก็ไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไงแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านผู้จัดการก็เดินเข้ามาแล้วก็ได้ยินทั้งสองคนเนี่ยกำลังนินทามันอยู่ซึ่งนางเอกของเราพอนินทาไปได้สักพักเธอเองก็เหลือบไปเห็นนะครับก็เลยได้บอกกับคุณแฟนว่าตอนนี้เขาเดินเข้ามาแล้วค่ะคุณเองกลับบ้านก่อนได้เลยเดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะทางด้านคุณแฟนก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านส่วนทางด้านนางเอกของเราก็เดินมากดน้ำที่ตู้แต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านผู้จัดการก็แกล้งเดินเข้ามาชนนางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกไม่พอใจนะครับแต่ว่าผู้จัดการก็ได้พูดสวนขึ้นมาว่าผมเดินมาดีๆคุณเองเนี่ยถอยมาชนผมทำไมแล้วก็ชนจุดสำคัญของผมด้วยนางเอกของเราในใจก็โมโหนะครับแต่เธอเองก็ต้องขอโทษเพราะว่าตอนนี้นางเอกของเรายังไม่ผ่านโปรจากนั้นทางด้านผู้จัดการก็เลยได้พูดหยอกล้อนางเอกของเราซึ่งคำพูดแต่ละคำเนี่ยก็ไม่น่ารักนางเอกของเราก็รู้สึกไม่พอใจแต่ว่าเธอเองก็ต้องเอออด้วยจากนั้นมันเองก็เลยได้กำชับนี่ครับว่าพรุ่งนี้ห้ามมาสายนะเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมเอกสารของผมก่อนจากนั้นมันเองก็เลยได้ขอตัวออกไปทำงานส่วนนางเอกของเราก็รีบกดน้ำแล้วก็ไปทำงานเช่นกันนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็เดินทางมาต่างจังหวัดเรียบร้อยนี่ครับพอลงจากเครื่องทางด้านพนักงานอีกคนหนึ่งก็ได้บอกกับผู้จัดการนะครับว่าเย็นเนี่ยถ้าเราคุยงานเสร็จเรียบร้อยเราไปดื่มกันไหมครับพอดีแถวเนี้ยเป็นถิ่นเก่าผมทางด้านผู้จัดการก็เลยได้บอกว่าแบบนั้นมันก็ดีเลยสิครับผมเองก็อยากจะดื่มอยากจะพักผ่อนเหมือนกันมาทำงานอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อแล้วก็ได้หันไปถามนางเอกของเรานะครับว่าคุณไปด้วยนะนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าฉันดื่มไม่เป็นหรอกเดี๋ยวฉันขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าแต่ว่าทางด้านเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก็ได้บอกไปนะครับว่าคุณเองเนี่ยมาทำธุรกิจแบบนี้บ่อยๆถ้าดื่มไม่เป็นเวลาเจอลูกค้าเขาชอบดื่มเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะครับนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าทั้งหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ได้พูดประชดประชันไปจนนางเอกของเราก็เลยต้องยอมตอบตกลงนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นทั้ง3คนก็ได้มาถึงร้านเรียบร้อยทางด้านหัวหน้าเนี่ยก็เดินมาบอกกับเด็กเสิร์ฟว่าแก้วนางเอกของเราเนี่ยขอเป็นเข้มๆพิเศษนิดนึงนะทางด้านเด็กเสิร์ฟก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นหัวหน้าก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นเด็กเสิร์ฟเอาเครื่องดื่มมาให้ทางด้านผู้จัดการก็เลยรีบจัดการเอาอกเอาใจนางเอกของเรานิดนึงจากนั้นมันเองก็เลยได้บอกว่าเรามาชนแก้วฉลองกันหน่อยดีกว่าแก้วเนี้ยขอหมดแก้วเลยละกันจากนั้นทั้ง3คนก็เลยชนแล้วก็ยกหมดแก้ว แล้วก็ได้นั่งกินข้าวต่อไปได้สักพักหนึ่งทางด้านผู้จัดการเนี่ยก็อยากจะสนุกต่อมันเองก็เลยได้สั่งเครื่องดื่มมาเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ให้นางเอกของเรายกไปซึ่งเธอเองก็ได้ปฏิเสธนะครับว่าตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ไหวแล้วนะแก้วเมื่อกี้มันก็ค่อนข้างจะหนักแล้วแต่ว่าทางด้านเพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่ข้างก็ได้สวนขึ้นมานะครับว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะอยู่กับพวกเราเดี๋ยวพวกเราดูแลเองนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยไม่กล้าปฏิเสธจากนั้นเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงดื่มเป็นเพื่อนทั้งสองคนแต่ว่าพอดื่มไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ไม่ไหวนี่ครับทางด้านหัวหน้าเนี่ยก็เลยอาสามาส่งนางเอกของเราที่ห้องพักแต่ว่าพอมาถึงมันเองก็ได้โทรบอกลูกน้องนะครับว่ามันเองก็ไม่ไหวเหมือนกันขอตัวนอนก่อนละกันนะทางด้านลูกน้องเนี่ยก็ได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยเดินตรงมาที่นางเอกของเราแต่ว่าก็ยังไม่เปิดอันตินะครับเพราะว่ามันเองเนี่ยก็รอบคอบอยู่นิดนึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอน5 ทุ่มทางด้านคุณแฟนก็ได้โทรหานางเอกของเรานะครับเพราะว่านางเอกของเราก็ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วถ้าเกิดเธอถึงโรงแรมเดี๋ยวจะโทรหาแต่ว่าโทรยังไงนางเอกของเราก็ไม่ได้รับสายนะครับทางด้านคุณแฟนก็เลยได้เลิกโทรแล้วก็รีบกลับบ้านตัดมาที่ทางด้านนางเอกของเราหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยเธอเองก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนแต่ว่าทางด้านหัวหน้าก็ได้บอกไปว่าผมเนี่ยยังอยากจะดื่มต่อผมได้สั่งเครื่องดื่มมาเพิ่มแล้วนะครับนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าเธอเองไม่ดื่มพร้อมกับบอกหัวหน้าไปด้วยนะครับว่าเธอเองเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับสิ่งที่ทำในวันนี้แต่ว่าทางด้านหัวหน้าก็ได้บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดคุณกล้าทำแบบนั้นผมเองก็กล้าปล่อยคลิปวิดีโอของคุณเช่นกันนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เซ็งมากๆนะครับเพราะว่าทั้งโมโหแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้จากนั้นทางด้านหัวหน้าก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติไซนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็ขอตัวไปอาบน้ำอีกรอบนึงส่วนทางด้านหัวหน้าเนี่ยก็รีบส่งเป็นคลิปวิดีโอที่มันถ่ายไว้มาให้กับแฟนนางเอกของเรานะครับซึ่งทางด้านคุณแฟนพอเห็นเนี่ยมันเองก็ตกใจมากๆแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่านางเอกของเราไม่ยอมรับสายพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเช้านางเอกของเราก็รีบแต่งตัวกลับบ้านทางด้านหัวหน้าก็เลยเดินมาบอกว่าวันนี้ไม่ต้องรีบกลับหรอกนะเพราะว่าเราไปถึงก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเมื่อคืนแฟนของเธอเนี่ยส่งข้อความมาบอกเลิกเป็นเพราะคุณใช่ไหมทางด้านหัวหน้าก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าจะเป็นผมได้ยังไงแต่แบบนี้ก็ดีนะครับคุณเองก็ไม่มีแฟนแล้วผมเองก็จะได้ทำอะไรแบบสบายใจหน่อยหลังจากพูดเสร็จมันเองก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ